สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของการดูดวง ขอแชร์ให้ทุกคนฟังหน่อยนะคะ ว่าพลังงานที่มันซุกซ่อนอยู่ในตัวเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความโกรธ ความเศร้า หรือว่าความหวัง ไพ่ไม่ได้กำหนดชีวิตเรานะคะ แต่ไพ่แค่แสดงพลังงานของเราในขณะนั้นออกมา เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลหรือว่าคิดมากเกินไปนะ เพราะไพ่แต่ละใบที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้มีแค่ด้านดีหรือไม่ดี แต่มันมีทั้งสองด้านปะปนกัน ถ้าเราไม่ชอบไพ่ใบไหน เราแค่เปลี่ยนการกระทำไปทำในทางตรงกันข้าม ถ้าเราทำได้ พลังงานของเราก็จะเปลี่ยน แค่นี้หน้าไพ่ก็เปลี่ยนแล้วนะ สวัสดีค่ะชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคม 2566 นะ โอเคมาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าในเดือนนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้าง ใบแรกของพวกคุณได้ Wheel of Fortune King of Pentacles The Sun The Fool สองดาบ Queen of Swords The World The Hermit Page of Pentacles แล้วก็ The Star นะคะ โดดเด่นมากๆนะเดือนนี้ ในเดือนนี้ของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณมีความสุขมีความสมหวัง จะเจริญรุ่งเรืองมากๆนะคะทำอะไรจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีคนให้การยอมรับนับถือ จะมีชื่อเสียงโดดเด่นเป็นที่รู้จัก แล้วก็เป็นที่น่าจับตามองนะ ตั้งแต่เปิดไพ่มายังไม่เคยเห็นหน้าไพ่ที่มีทั้ง The Sun The World แล้วก็ The Star เกิดขึ้นพร้อมกันนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้ของพวกคุณยังมี Wheel of Fortune ขึ้นอีก แปลว่ามันเป็นเดือนที่พวกคุณจะได้เก็บดอกเก็บผลจากความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นในเดือนนี้นะ หรือถ้าเกิดมันยังไม่ได้เก็บในเดือนนี้ มันก็จะเป็นฐานที่จะเก็บในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะ โอเค มาดูกันในเรื่องของหน้าที่การงาน การงานในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีมากขึ้นนะคะ มันจะมีช่วงดีๆ มีจังหวะดีๆเข้ามานะคะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ใครที่เคยติดขัด หรือว่ามีปัญหาอะไรอยู่ก็ตามแต่ ในเดือนนี้มันจะเริ่มคลี่คลาย แล้วก็จะเริ่มเห็นทิศทาง ที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะเป็นทิศทางที่ส่งผล ไปในทางที่ดีนะ ใครที่คาดหวังถึง การก้าวหน้าหรือว่าการเติบโตในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานนะคะ ในเดือนนี้พวกคุณจะสมหวังนะคะ แล้วก็มันจะมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆเกิดขึ้นนะ พวกคุณจะมีความสบายอกสบายใจมากขึ้น แต่ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของสังคมในที่ทำงานอาจจะมีความขัดแย้ง หรือว่าอาจจะมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกกันอาจจะเกิดขึ้นได้ หรือว่าในบางคนเนี่ยอาจจะถูกอิจฉาจากเพื่อนร่วมงานก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามีปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ย พวกคุณจะสามารถแก้ไขแล้วก็ก้าวข้ามผ่านสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็สามารถจัดการบริหารรับมืออยู่นะคะ ด้วยความรู้ด้วยสติปัญญา ของพวกคุณเองนะ แล้วก็ ดูว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ทำอะไรจะเข้าทางเราเหมือนกับว่าเรามีภูมิรู้ในเรื่องนั้นๆอยู่แล้วในสิ่งที่มันเป็นปัญหานะคะ พวกคุณจะสามารถแก้ไขได้จัดการได้นะ แต่ก็อย่าประมาทนะคะ ถ้าเกิดมันมีปัญหาหรือว่ามีประเด็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ขอให้ใช้สติปัญญาแล้วก็ใช้เหตุและผลให้มากๆนะ แล้วก็ดูว่าในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องสำคัญสำคัญที่พวกคุณจะต้องเข้าไปตัดสินใจนะคะ แต่ก็จะทำได้ดีนะคะ ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผลลัพธ์ของมันจะ ดีมากๆ อย่างที่เราพอใจอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้นะ หรือว่าในบางคนเนี่ยอาจจะได้เหนือกว่าความคาดหมายด้วยซ้ำไปนะ แล้วก็ดูว่าในบางคนเนี่ยอาจจะมีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย ถ้ากำลังทำอะไรอยู่ทำโปรเจกต์ใดหรือว่าทำงานใดอยู่ก็ตามแต่ที่มันมีการแข่งขันหรือว่า ต้องสอบต้องที่มันเกี่ยวกับการแข่งขันทั้งหมดนะคะ ในเดือนนี้พวกคุณมีโอกาสสูงมากๆนะคะ ที่จะได้รับชัยชนะนะ แล้วก็จะโดดเด่นเป็นที่รู้จักเป็นที่น่าจับตามองนะคะ จะมีคนให้การยอมรับนับถือ ในความเก่งกล้าสามารถในความรู้ในสิ่งที่เราทำอยู่นะ มาดูกันเพิ่มเติมอีกหน่อยนะคะ ว่าในเรื่องของ การทำงานของพวกคุณมีอะไรที่ควรจะรู้เพิ่มอีกบ้าง หรือถ้าในบางคนที่กำลังคิดถึงในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยน ที่ทำงานนะคะ ในเดือนนี้สามารถที่จะทำได้นะคะ แล้วก็ดูว่าพวกคุณจะประสบความสำเร็จกับเส้นทางที่เลือกด้วย ในเดือนนี้ที่โดดเด่นมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือความ เมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเกิดใครที่ตั้งใจหรือว่าวางแผนในเรื่องของ การไปสัมภาษณ์งานใหม่ หรือว่าการโยกย้ายเปลี่ยนงานเนี่ย ในเดือนนี้พวกคุณจะทำออกมาได้อย่างดีมากๆนะ มีโอกาสที่เขาจะตอบรับกลับมาสูงมาก แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังอยู่ที่เดิม มันจะมีความ ยิ่งใหญ่มากขึ้นนะคะ พวกคุณจะได้ปรับเปลี่ยน ได้ปรับขยับไปสู่จุดที่มันดีขึ้น จากผลงานจากสิ่งที่เคยก่อร่างสร้างมาจากความรู้ความสามารถนะคะ ยังไงมองว่าในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ดีมากๆนะคะ ไม่ว่าใครที่จะอยู่ที่เดิมหรือว่า คิดที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงาน มองว่ามันจะส่งผลที่ดีต่อพวกเราชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมมากๆนะ โอเคมาดูกันในเรื่องของ การเงิน การเงินในเดือนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่ ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงนะคะ หรือว่าใครที่ก่อนหน้านี้เคยลงทุนลงแรงทำอะไรไว้เนี่ย ในเดือนนี้จะได้รับผลตอบแทนกลับมานะ ในเดือนนี้การเงินค่อนข้างสวยงามนะคะ มันจะมีความมั่นคงมากขึ้น แต่ถ้าใครที่กำลังแย่อยู่ในเรื่องของการเงิน ขอให้รู้ไว้ว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นแล้วนะ หรือว่าถ้าเกิดใครที่คิดจะไปกู้ยืมหรือว่าวางแผนที่จะซื้ออะไรที่เป็นสินทรัพย์ก้อนใหญ่นะคะ เดือนนี้จะสามารถทำสำเร็จนะ แล้วก็ดูว่าจะได้รับเครดิตที่ดีด้วยเช่นกันนะคะ สามารถที่จะทำได้นะ มองว่าในเรื่องของการเงินค่อนข้างสวยนะคะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของความรัก ความรักสำหรับคนมีคู่เนี่ย ในเดือนนี้ให้ระมัดระวังปัญหาความขัดแย้ง หรือว่าความไม่เข้าอกเข้าใจกันนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นความไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ใครที่มีประเด็นปัญหาหรือว่า มีอะไรที่ ไม่เข้าใจกันอยู่แล้วอะค่ะ เดือนนี้ให้พยายามประคับประคองไปก่อนนะคะ เพราะถ้าเป็นในเรื่องของอารมณ์ความคิดแล้วก็ความรู้สึกเนี่ย ให้พยายามใช้สติปัญญาแล้วก็ใช้เหตุผล ให้มากๆนะคะ อย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดนะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นในเรื่องของปัญหาหรือว่าสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาเนี่ย มองว่าพวกคุณจะสามารถรับมือแล้วก็จัดการไปได้อย่างสบายๆนะคะ ส่วนความรักสำหรับคนโสด คนโสดในเดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นที่น่าจับตามองนะ มีเสน่ห์มากๆนะคะ ไปไหนคนจะค่อนข้างให้ความนิยมชมชอบ โดยเฉพาะใครที่มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ พวกคุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจมากกว่าคนที่ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ถ้าเกิดได้พบเจอคนที่ถูกใจหรือว่าได้พูดคุยได้เกิดการพัฒนาความสัมพันธ์ใดๆขึ้นเนี่ย ขอให้พวกคุณอย่าวู่วามนะคะ อย่าด่วนตัดสินใจมากจนเกินไปนะ ให้ค่อยๆคิด ค่อยๆดูนะคะ ดูว่าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถ้ามันจะเกิดขึ้นน่ะ มันยังเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์อยู่นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถพัฒนาไปได้ในทิศทางที่มันดีมากขึ้นนะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้ให้ระมัดระวังความคิดเครียดวิตกกังวลนะคะ แล้วก็อย่ารับพลังงานลบเข้ามาเด็ดขาด พยายาม balance ในเรื่องของการทำงานแล้วก็การพักผ่อนให้ดีนะคะ ในบางคนในเดือนนี้มีโอกาสที่จะคิดมากหรือว่าอาจจะคิดเยอะในเรื่องใดๆก็ตามแต่ ให้พยายามรักษาสมดุลในเรื่องของความคิดในเรื่องของอารมณ์ดีๆนะ โดยเฉพาะถ้าเกิดจะต้องตัดสินใจในเรื่องที่มันสำคัญสำคัญเนี่ย พยายามยืดหยุ่นกับตัวเองให้มากๆนะคะ อย่ากดดันมากจนเกินไปนะ แล้วก็สำหรับภาพรวมในเดือนนี้น่ะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณประสบความสำเร็จมากๆนะคะ จะมีความสุข มีความสมหวัง มีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้น มีชื่อเสียง มีคนนับหน้าถือตา แล้วก็จะมีคนให้การยอมรับนับถือนะคะ จากสิ่งที่เราทำอยู่ จากในวงสังคมที่เราอยู่นะ จะค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับ ใครที่กำลังทำอะไรอยู่ กำลังจับงานอะไรอยู่ ขอให้รู้ไว้ว่ามันเป็นสิ่งที่จะสามารถผลักดันพวกคุณไปสู่ความสำเร็จได้นะ ถ้าเกิดมันไม่เกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้นะคะ มันก็จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ริฉัตรอ่านไพ่เพราะต้องการท้าทายพลังงานเดิมๆที่มันเกาะกุมใจของเราอยู่ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มันยาก หรือยังหาทางออกไม่เจอ ด้วยการเปิดช่อง RICHATOMORNINGLORY ขึ้นมา เพื่อท้าทายพลังงานแย่ๆ โดยการนำเสนอความคิดว่าไพ่เป็นตัวเช็คพลังงานที่ดีที่สุดของเรา และปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอ ถ้าสนใจสมัคร member ของช่องสักเดือนไหมคะ ลิงก์สมัครอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะ